เด้อเพื่อนๆยายแอดสิมาทอดหมูสามชั้นให้มันเกรียมๆจักหน่อยเนาะ มาทอดหมูสามชั้นให้เกรียมๆจักหน่อยยายแอดสิมาผัดใส่ คะน้าทะเลเนี่ยจะให้เพื่อนๆเห็นบ่ปอกปอกเข้ามามันสิเป็นจั่งซี้เพื่อนๆแซ่บเด้เพื่อนๆนี่เห็นบ่ ถ้าผู้ใดชอบกินคะน้าเนี่ยเห็นบ่อันนี้คะน้าทะเลสิไปแอดยายแอดไปเก็บเมื่อวานเด้อเพื่อนๆยายก็ไปแจกเพื่อนๆคนละกำสองกำ อัน ไปแจกคนเพื่อนคนละกำสองกำบัดทีนี้ก็เลยบัดนี้มาเลยกินกับแตงโม เนี่ยเด้อเพื่อนๆ เนี่ยก็ยายแอดก็สิมาทอดหมูเกรียมๆจ้ะ กินกับข้าวสวยจ้ะ มื้อนี้วันอาทิตย์จ้ะ กินแล้วก็สิออกไปถ่ายคลิป เข้าป่าให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ บ่เข้าดอกในเมืองจ้ะเสื้อผ้าซื้อพอใช้แล้วล่ะ บ่เอาจ้ะจักสิไปซื้ออิหยังเนาะ ของใช้ บ่มีเหตุจำเป็นบ่ซื้อจ้ะกับข้าวกินก็พอเนาะ เหตุการณ์ตอนนี้เนาะเพื่อนๆเบิ่งงามงามเพื่อนๆนะ งามเนาะอวบนำ เดี๋ยวสิไปเก็บอีกอยู่เพื่อนๆขอมาสิไปเก็บอีกอยู่กำลังมันมีเนาะปีหนึ่งก็จะสี่สักสี่ห้าเที่ยซะเนาะไปถ่ายเอา มื้อนี้ยายก็สิไปถ่ายอัน อัน ไปพุ่นละไปป่าพุ่นละเพื่อนๆเนาะ มันสิได้เงียบแหมยายแอดบ่ชอบคนหลายๆหลายๆแล้วมันเว้าเจี้ยว ถ่ายเงียบๆน่ะมันสิได้คลิปดีเพื่อนๆ อ่ะแต่แกแตงโมมาจากอันนี้หลายๆเอ้ยใหญ่ๆจ้ะมาจากแอฟริกา Yeah, is it Africa yeah แต่ not Thai เนี่ย จากแอฟริกาจ้ะเดี๋ยวมากินกับข้าวสวยร้อนๆกับยายแอดจ้ะ ยายแอดก็สิทอดแบบให้มันเกรียมๆน่ะยายแอดก็สิมาผัดจ้ะเพื่อนๆแต่บ่แม่นอาหารพ่อใหญ่เดะอาหารข้อยจ้ะ อาหารพ่อใหญ่ก็สิกินไก่กินเนื้อของเพิ่นไปล่ะเพื่อนๆจ้า มาเบิ่งอีกเที่ยเด้อเพื่อนๆจ๋าหลังจากหมูสามชั้นกรอบแล้วเนาะยายแอดก็จะมาใส่กระเทียมกับพริก อันเนี้ย มาผัดเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆ อย่าตักตักน้ำมันออกด้วยจ้าอย่าอย่าอย่าว่าน้ำอย่าผัดแต่งานนั้นเด้ออย่าผัดน้ำมันตักน้ำมันออกจ้าน่ะตักน้ำมันออก กินข้าวอิ่มๆจะไปเดินออกกำลังกาย นะ เพื่อนๆวันอาทิตย์จ้ะ เราทำให้มีความสุขก็มีความสุขนะเพื่อนๆเชื่อยายแอดเถอะ โลกใบนี้อะไรก็ไม่แน่นอนหรอกเพื่อนๆอย่าไปคิดอะไรนะ ข้าวยายแอดก็สุกแล้ว ถ้าเราคิดมันก็มีเรื่องให้คิดอยู่นั่นแหละเพื่อนๆแต่ว่ายายแอดมีเรื่องให้คิดไหมมีจ้ามีมีจ้ะ ใส่ผักคะน้าไปเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ยายแอดเลือกเอาแต่ กรอบๆเลยนะเพื่อนๆดูก้านมันดิ ดูก้านมันดิเพื่อนๆนี่ดูก้านมันดิ ดูก้านมันเลย ยายแอดเก็บมายายแอดก็ไปฝากเพื่อนๆด้วยจ้ะไม่แอดไม่ได้กินคนเดียวจ้ะ ยายแอดเก็บเยอะๆเนาะ แล้วอยากได้อะไรยายแอดก็ ขับรถไปเก็บเอาแป๊บเดียวจ้ะแต่ทะเลอยู่นี่มันมีอ้อมอ้อมเลยจ้ะ เหมือนกับยายแอดอยู่ภูเก็ตอย่างนั้นแหละจ้ะทะเลอยู่นี่มันมันมีอ้อมจ้ะแต่ทะเลบางแห่งมันก็ไม่มีนะเพื่อนๆทะเลบางแห่งมันก็ไม่มีอ่ะเพื่อนๆจ๋ามันไม่ใช่ว่ามีทุกทะเลนะ บางบางที่มันก็ไม่มี คือคะน้าทะเลนี่เขาจะนิ่มเร็วกว่ากว่าคะน้าบ้านเรานะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันหอยลงไปจ้ะ ก็จะนิ่มเร็วเราจะผัดเอาขึ้นเร็วเร็วเร็วนิดนึง อ่า ขอโทษนะที่จะใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ คนบางเพื่อนไม่ไม่ใส่น้ำปลาเนาะ เราจะรีบเอาขึ้นนิดนึงจ้ะคือว่ามันมันมันจะจะนิ่มเร็วจ้ะแต่อร่อยนะเพื่อน ก็เด็กๆก็คงจะไม่ชอบจ้ะมันจะออกขมนิดนึงจ้ะเพื่อนๆมันจะออกขมนิดนึง น่ากินไหมเพื่อนๆหน้าตาน่ากินไหม ค่อยมาดูยายเอาขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะ นี่จ้ะเพื่อนๆเสร็จแล้วยายก็จะมาใส่จานให้เพื่อนๆดูนะ คะน้าทะเล ผัดกับหมูสามชั้นแต่ว่ายายทอดกรอบๆเนาะก็ก็เหมือนกับผัด หมูกรอบอย่างเงี้ยแหละเพื่อนๆน่ากินไหม เนี่ยเห็นไหม ผัดคะน้าทะเลเอ่อ ผัดคะน้าทะเล ผัดหมูสามชั้นใส่คะน้าทะเล น่ะเพื่อนๆดูสิ ถ้าเป็นผู้ใหญ่แบบเราก็มันจะออกขมนิดนึงจ้ะ แล้วมันก็จะนิ่มเร็วกว่าคะน้าบ้านเรานิดนึงแต่อร่อยจ้ะเพื่อนๆอร่อยจ้ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆอ่ะจ้ะเพื่อนๆแล้วจะจะมาผัดแบบพริกบ้านเราจะจะผัดทำราดหน้าก็ได้ผัดใส่น้ำมันหอยเฉยๆก็ได้จ้ะเพื่อนๆวันนั้นยายแอดก็ผัดใส่วุ้นเส้นไปแล้วนะอร่อยจ้ะ อร่อยถ้าเพื่อนๆเราสูงอายุไปแล้วเราจะกินมันจะมีผลประโยชน์มาก เนี่ยจ้ะ แต่บ้านเราอ่ะเพื่อนๆถ้าอยู่ใกล้ชายหาดทะเลเพื่อนๆก็ไปเดินดูเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนลักษณะเอาวิดีโอยายแอ็ดไปดูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ก็ ใช้ได้เก็บมากินได้จ้ะแต่มันจะเป็นบางทะเลบางทะเลก็มีจ้ะ แต่ยายแอดยังไม่ไม่ยายแอดไปที่นี่มันที่ทะเลอันนี้เดียวนะแต่มันทะเลใหญ่ยาวเนาะแต่ทีนี้ยายแอดยังไม่ไปเดินทุกทุกที่นะแต่ยายแอดจะจะเดินทุกๆที่ฝนมันตกละเพื่อนๆแต่ก็ยายแอดจะไม่รู้อะไรแต่ยายแอดเก็บมาทีละทีนะแต่ยายแอดอย่าว่ายายแอดเก็บมากินคนเดียวนะเพื่อนๆยายแอดเก็บมาฝากเพื่อนๆด้วยจ้า ยายแอดกินคนเดียวไม่หมดหรอกจ้าเนี่ยนี่อันนี้กำหนึ่งเนี่ยเอามาผัดเนี่ยก็เยอะแล้วเนี่ยเพื่อนๆถ้าแดดเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆเย็นๆประมาณสักสองสามทุ่มเดี๋ยวแอดจะไปเก็บอย่าเป็นห่วงยายแอดนะเพราะที่นี่มันมีแดดถึงถึงเกือบเที่ยงคืนบางทีก็เที่ยงคืนนะจ้ะ มันมันหน้าหน้า summer เนาะมันจะมีแดดจ้ะแต่ถ้าหน้าหนาวน่ะประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็มืดแล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ มากินข้าวกับยายแอดเด้อ คะน้า ทะเลผัดใส่หมูสามชั้น มาเด้อเพื่อนๆยายแอดพาแตงโมสีเหลือง yellow yellow หวานหวานเพื่อนๆเนี่ย พาลูกนึง ก็ประมาณลูกละร้อยกว่าบาทนี่แหละเพื่อนๆ ยายแอดเฮ็ดน้ำพริกน้ำปลา กินกับผัดคะน้า ทะเลใส่หมูสามชั้นเพื่อนๆจ๋า อืม แล้วก็ยายแอดมาทอดปลาตาเดียววันอาทิตย์กินหลายในจังน้อยเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ข้าวสวย เฮ็ดให้ชีวิตมีความสุขเด้อเพื่อนๆจ๋า ในเมื่อโลกเขามาเยือนเยือนเฮาก็ต้องบำรุงกินผักเนาะ เฮ็ดใจสะอาดสบายสบายยายก็มีเรื่องคิดนั่นแหละแต่ว่าบ่อยากเว้า เอาไปมันก็อันนั้นเนาะเพื่อนๆก็เฮาก็เอา ชีวิตเฮาไว้ซะไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้มันใหญ่ มาจ้ะกินข้าวกับยายแอด นี่จ้ะข้าว ข้าวสวยร้อนๆจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ยายแอดบ่ได้มากินโชว์ให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อจ้า คือว่ายายแอด สิไป ย่างออกกำลังกายต่อเนาะ ถ่ายให้แต่แค่เพื่อนๆเห็นก็พอเด้อจ้ะจ้ะจ้ะ แซ่บๆคะน้าทะเลผัดหมูสามชั้นจ้ะ นะจ้ะ ผัดหมูกรอบนั่นแหละก็คือหมูกรอบนั่นแหละเพราะยายแอดทอดกรอบๆเนาะ แตงโมสีเหลืองจ้ะ กับน้ำจิ้ม กับน้ำจิ้ม มาจ้ะ เอาไปเฮ็ดหมูกระทะก็แซ่บเด้อเพื่อนๆเอาไปลวกใส่กัน แต่บอกขอบอกไว้ก่อนเด้อว่าเขา เขาสิอัน นิ่มเร็วจ้ะ นิ่มเร็วๆจ้ะกินง่าย อืม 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 นี่แอดบ่ได้แกล้งเด้อเพื่อนๆอ่ะ อ่ะ ยายแอดเจ็บมาก ยายแอดเจ็บมากเพื่อนๆ อืม บางเที่ยโทรศัพท์สาย บางเที่ยยายแอดก็เผลอมันมือจักหน่อยเพื่อนๆก็อภัยให้แหน่เด้อจ้า เฒ่าแล้วจ้ะเนาะ บางเที่ยมันก็เผลอเลอบ่ได้เบิ่งคลิปเจ้าของเพิ่งมาเบิ่งแหมเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเบิ่งหลายขนาดนั้นเนาะยายแอดก็บ่เคยได้วิวยอดวิวกับ กับเขาหลายขนาดนั้นเนาะคลิปเดียวไป เกือบ สามพัน กว่าคนเนาะขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อเพื่อนๆจ๋า รับคลิปนี้มากินกับยายเด้อเนี่ย อืม คะน้าทะเลกรอบๆจ้ะ บ๊ายบายจ้ะเพื่อนๆจ้าพ้อคลิปใหม่กับยายแอดสิย่างออกกำลังกายเนาะ อืมแซ่บเด้อเพื่อนๆแซ่บอีหลีแตงโมก็หวานหวาน แตงโมขนาดหวานเด้อเพื่อนๆ แตงโมหวาน ก็ยายแอดทอดปลาตาเดียวจ้ะ ท่านแล้วจ้ะ ปลาตาเดียวแม่เป็นเหมือนปลาทะเลเพื่อนๆจ้ะปลาทะเลปลาตาเดียว ไปแทโก้เมื่อวานเขาลดราคาก็เลยก็เลยซื้อมาไว้หลายตัวอยู่ นี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้ะ